สวัสดีค่ะ เท่งเจอครั้งแรกถูกเป๊กตบ กราบขอโทษ หม่ำคนรู้ใจเผยไม่สนิทจริงอย่าไปทะลึ่ง กล้าพูดเลยเท่งเถิดเทิงเจอครั้งแรกถูกเป๊กตบ เราก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ถึงกับกราบขอโทษจำไม่ได้จริงๆ หม่ำ คนรู้ใจเผยเป๊กคนสบายๆไม่สนิทอย่าไปทะลึ่ง โหน่งยันถ้ารู้ใจจะโคตรรัก เป๊กสัณชัยจัดมาครบทั้งแก๊งสามช่านั่งพูดคุยพร้อมหน้า เผยคลิปคนละเป๊ก อี พี สี่สิบเจ็ด นครนายกแก๊งสามช่า หม่ำจ๊กมก เท่งเถิดเทิง โหน่งชะชะช่า โดยย้อนเจอกันครั้งแรก เท่งบอกเลย ผมเจอเป๊กครั้งแรก ผมกล้าพูดเลย เป๊กสัณชัยตบผม เขาเห็นเราตบโหน่งบ่อย เขาเดิน เขาก็เดินมาตบเราเปี้ยะ เราก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป๊ก จริงเหรอพี่ จริง เป๊กยังบอกว่าผมเพิ่งนึกได้วันนั้นผมรู้ว่าพี่สามคนนี้จะมา พี่หม่ำมาถึงก่อนรถตู้ สามสี่ คัน พี่โหน่งตามมา สองสาม คัน ถามเพื่อนทำไมเขาต้องมากันขนาดนี้ โหน่งเล่าบ้างว่าพี่บอกพากันมาเลย พี่หม่ำพี่เท่งด้วย เดี๋ยวเลี้ยงข้าว ผมมาบอกพี่หม่ำก่อนว่าเจอพี่เป๊กครั้งแรกบนเครื่องฝากสวัสดีพี่หม่ำพี่เท่ง แล้วเราไปเจอรวมพลกันอีกทีคือร้านป๊อปห้าดาวเริ่มสนิท ด้านหม่ำเล่าว่าแต่กูเจอเขาที่ขอนแก่นครั้งแรกก่อนคนเดียวที่ร้านป๊อปห้าดาว เจอกันสองคนก่อน มีป๊อปห้าดาวมีหลายๆคนวันนั้นกระจกแตก กูเลยกลับก่อน เป๊กผมอยู่ในเหตุการณ์เฉยๆไม่ใช่ผมมั้ง หม่ำเป๊กไม่เคยทำอะไรผิด วันนั้นพี่ต้องแบกมันขึ้นรถ เป๊กผมขาดสติไปแล้ว หม่ำอย่าใช้คำนั้นเลยมันบ่อยมาก โหน่งเขาบอกกินกับคนอื่น คนอื่นอาจไม่รู้ใจเป๊ก เขาวงเล็บหม่ำพูดกับผม ถ้ากินกับกูนะ กูเป็นคนรู้ใจมัน หม่ำใจจะเย็นลง เป๊ก เพราะกับพี่ผมไม่กล้า หม่ำจริงๆแล้วเป๊กเป็นคนไม่มีอะไรง่ายๆสบายๆ แต่ถ้าเป๊กแล้ว อย่าให้เลยเท่านั้นเอง แล้วคนไม่รู้จักไม่สนิทกันจริงๆ อย่าไปทะลึ่งกับเขา โหน่ง คนไม่รู้ใจพี่เป๊กมากกว่า ถ้ารู้ใจจะโคตรรักพี่เป๊กเลย เท่งโดนตบมาแล้ว เป๊กถึงกับยกมือไหว้เท่งบอกว่ากราบขอโทษนะพี่จำไม่ได้จริงๆ เท่งก็บอกว่าไม่ได้ตบลื่นล้ม ตบด้วยหยอกเล่นเรื่องจริงเหรอ ก่อนหม่ำจะให้เท่งตบโหน่งให้ดูเป็นตัวอย่าง ฮาลั่น ขอบคุณข่าวสดค่ะ